มุ้งนี้ทำไว้กันไก่ค่ะ กันแมลงด้วยแล้วก็กันไก่ด้วยนะคะ เพราะว่าเออมีไก่ป่าเลี้ยงไว้แถวนี้ค่ะ ก็น่ารักดีเป็นเพื่อนเวลา ทำสวนก็ไม่เหงาค่ะ มีเสียงไก่ตลอด เกษตรเฮลตี้ที่กบทำมานี้ก็ทำได้มา สองสาม ปีแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นพนักงานประจำเนาะ แล้วก็อยากกินผักที่ไม่ต้องมีสารพิษค่ะ ก็เลยลองปลูกใช้เวลาว่าง ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้หลักค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็เลย จะมาลองปลูกพร้อมกับเพื่อนๆค่ะ ก็ใครอยากทำเกษตรก็มาลองทำพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ที่กบปลูกไว้นะคะ กบก็จะปลูกไม้ประดับ ควบคู่กับผักค่ะ อันนี้จะเป็นต้นพุทธสุภโชคนะคะ อันนี้ต้นสะเดาที่เอามาปลูกไว้เนาะ ก็กินยอดไปเยอะแล้วค่ะ นี่คือรอยเด็ดนะคะ ไม่ขมมากค่ะ มียอดน้อยเกิดมาแล้วด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ต้นกระถินที่ออกดอกเป็นสีม่วงนะคะ ที่ดอกไม่มีแล้ว เรียกง่ายๆว่าเรา ให้ต้น อัญชันเขาเลื้อยขึ้นไปอะค่ะ ดอกต้นกระถินก็เลยกลายเป็นสีม่วงเนาะ เดี๋ยวมันสูงแล้วอะเดี๋ยวต้องตัดมันนิดนึง ค่ะ ต่อมาเลย ต่อมาก็จะเป็นต้นนี้เลยค่ะ มะยม ปลูกไว้ได้สองปีแล้วโตแล้วนะ เวลาเวลาตำส้มตำค่ะ กบก็จะแบบ เด็ดยอดไปกินกับส้มตำนะ แซ่บ อันนี้ก็เป็นมุ้งที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกเม็ดผักในเช้าวันพรุ่งนี้กันนะคะ วันนี้ก็คือเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำไปทำงานกันแล้วค่ะ อันนี้ที่ที่ที่เคลียร์กันไว้เนาะ มันก็จะ ดูแห้งแล้งก่อนนะตอนนี้ อันนี้เป็นต้นไทรค่ะ ที่กบชำไว้ ยังไม่ได้ลงอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวรอเขาโตเราก็จะชำเพิ่มนะคะ นี่ อันนี้ก็ใช้เวลาช่วงเช้าในการทำเหมือนกันค่ะ นี่ก็รากเดินเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นแม่เลย ที่เราตัดแล้วก็เอาไปชำเป็นต้นเล็กนะคะ มีทั้งดอกไม้ใบหญ้าเต็มไปหมด <laughs> อันนี้ถุงเขียว รื้อไว้ยังไม่ได้เก็บเลยเนาะ นี่ดูสิ มาทับกันซะแล้ว นี่นะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวทำกันไปเรื่อยๆค่ะ ดูซิว่าเราจะทำแปลงผักกันในรูปแบบไหน ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเกิดใครมีพื้นที่ในบ้านหรือข้างบ้าน เล็กๆน้อยๆก็มาทำพร้อมๆกันค่ะ อาจจะไม่เก่งนะ แต่เรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำกันก่อนเนาะจะบอกว่าแดดร้อนมาก ก็คืออันนี้ก็แต่งตัวจะไปทำงานแล้วนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยวทิ้งมุ้งไว้อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาปลูกผักกัน วันนี้ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ